มา อ๋อ โอเคทีมแพ้ได้เจ็ดอ่าถ้าถ้าสมมติว่าทีมของน้องโมกับทีมของพี่เหมียวได้เจ็ดคะแนนก่อนชนะไปเลย แต่ถ้า เราตีตีตัวแพ้ต้องไปเสียคะแนนนะ มีโล่ทุกคน คนที่ทีมทีมไหนแพ้นะครับผมเปิดไมค์นะครับเปิดไมค์แล้วก็เอ่อ โหต้องโดน ด่ากันเลยนะ เอออุ้ยอุ้ยจะจะมีใครกดออกจากเกมไหม ไปกดพร้อมนะพร้อมนะเอาโดนน้ำไปแล้วฮะ รู้สึกมันไม่ค่อยโอเคเลยอ่ะ โสดทุกคนอ่ะ บอกอย่าใช้โลเยอะครับผมฮะ พี่ใช้ไอเทมเอ่อตรงตีไม่ได้ เก็บดาวผู้หญิงสู้ไม่ได้อะแพ้ครับ อืมเก็บดาวเหรอ สู้ไม่ได้ แพ้ ติ๊กจอกติ๊กตอกสู้ได้ครับผมนะถ้าเก่งนะครับก็มีคนเก่งอยู่นะครับผู้หญิงอ่ะ อืมอืมอืม เรารู้สึกว่าหมอ battle นี่เราจะอ่อนเกินไป ทีมของเราไม่ค่อยสามัคคีเลย ต้องให้พี่ support ซะแล้ว ส่วนเราก็กดมั่วๆซั่วๆอยู่อย่างเดียว <laughs> รู้สึกไม่ดีแล้วรู้สึกไม่ดีแล้วจับแพ้แล้วรู้สึกไม่ดีแล้วเออต้องโดนต้องโดนต้องโดนไปไปไปยิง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  ยิง ให้เขากดไปเออให้นำไปให้นำไปให้นำไปนำไป นำไปนำไป ไปครับพาไปครับพาไปครับพาไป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  เอฟ ซี ผู้ชายเก็บดาวครับ ครับผม เอฟ ซี เอฟ ซี ไม่แซงครับผมไม่แซงไม่แซงรู้สึกว่ารถเขาจะซิ่งปกตินะครับผม เอ่อ เราก็นำโล่โล่โล่อ่าไม่มีโล่อ่ะไม่ส่งโล่มาให้อ่ะ นั่นไง น้องไม่ส่งโล่มาให้อ่ะน้องไม่โยงโล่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 ไม่ไม่มีโล่ไม่มีโล่ อ่า ไป support ให้เลย อย่างนี้ต้องชนะไอ้ support ให้หน่อย โดดซับเลย โอเคโอเคโอเค ไปอยู่ไปอยู่ กลัวละ กลัวละ อ้าโดนโดนโดน ขอโทษ ว้าวอย่างนี้ไม่ได้นะครับทุกคน แพ้แล้วอ่ะเราเราเราโดนไป ศูนย์ต่อเจ็ด เราได้สองคะแนนเขาได้เจ็ดเขาได้หกคะแนนแล้วอ่ะ กลาง โกงแล้วป่ะ มีคนขี้โกงแน่เลยอ่ะ ลุงคือพลังอืม รู้สึกเสียวๆแล้วสิ สู้ไหมสู้ไหมสู้ไหมทีม สู้ไหมสู้ไหมทีมบีทีมบี ยี่แต้มนี้เราแพ้แล้วนะ โดนทำโทษแน่เลย พร้อมพร้อม ผมก็ไม่เปิดอ่ะ ไปแล้วอ่ะดู โอ้หนีแล้วอ่ะ โอ้จะแพ้รอบนึงจะหนีแล้วอ่ะอ๋ออ๋อแพ้ท้าย ถ้าใครแพ้ก็คือจะโดนทำโทษนะครับที่ไหนแพ้แต่ว่าทีมพี่กำลังจะแพ้น้องเข้ามารับแทงใช่ไหม น้องจะมารับกรรมแทงใช่ปะ เปิดไมค์ครับผมเนาะ ทีมเราแพ้แน่เลยอ่ะ ไม่ยอมไม่ยอม ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เราได้อ่าสองคะแนนเพราะผมว่าทีมเขาได้เจ็ดคะแนน เอออย่าไปยอมเราอย่าไปยอม เราอย่าไปยอมเราอย่าไปยอม เราจะไปยอมไม่ได้ เราต้องชนะนะครับ โอ้ยซิ่งจังเลยอ่ะรถซิ่งจังเลย โกงเปล่า โหลเปล่า น้องเบสโหลเปล่า ในโตในในโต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  สวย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  เอาแม่เหล็กดูดไป ในโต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  สวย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 นั่นแหละนั่นแหละ เปิดเข้าไป งามงามงาม ไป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 คุปปี้ใช้เลยคุปปี้ใช้เลยเออเก็บ ยู เอฟ โอ นะอย่าเพิ่งใช้ ยู เอฟ โอ นะ เอาเอา ยู เอฟ โอ ไปซะแล้ว ไม่ทันแล้วอ่ะ โอ้ยมือตื้อใครปิดไฟหน้าจอ จงตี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 จะโหลดจะโหลดจะโหลดยิงเลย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  ดูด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  ตอนนี้เราต้องชนะตอนนี้เราต้องชนะ ถ้าตอนนี้เราแพ้เราซวยเลยนะฮะ นำอยู่นำอยู่นำอยู่ นำอยู่นำอยู่นำอยู่ เราอย่าให้เขาชนะเราอย่าให้เขาชนะเออถ้าเราตีตื้นได้ห้าคะแนนก็จะตีไป เอ่อ ก็จะตีไปสิบคะแนนนะครับผมฮะ รอดตายไปหนึ่งสนามฮ่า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  อดตาย รอดตายแล้วรอดตายแล้ว รอดตายมาแล้วหนึ่งสนามแล้ว ลายกดลาย ฮ่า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  เจ้ายังไม่ได้ชนะหรอก
เขาต่อให้กันหรอก
ฮ่าฮ่าเราผ่านไปได้ดี
เขาต่อให้หรือเปล่า
อืมแต่หายหรือเปล่าอืม
เขาต่อให้หรือเปล่า
เอ อถ้าเอ่อถ้าน้องเอ่อถ้าทีมน้องได้ห้าคะแนนนี้ต้องไปต้องตีให้ได้สิบคะแนนถึงจะชนะนะ แต่ถ้าตอนนี้เราแพ้เราก็ซวยอ่ะ
ได้กี่คะแนนแล้วตอนเนี้ย
เราไม่ยอม
ได้กี่คะแนนแล้วตอนเนี้ย
แค่หกคะแนน
ได้หกครับผมอะหกอ่าหกต่อสามสามต่อหก
ยังเอาแค่หก
โอ้ยครึ่งครึ่งมากเลยอะสู
ถ้าตอนนี้แพ้คือแพ้เลยนะถ้าตอนนี้แพ้ได้แพ้เลยนะ ถ้าจะชนะมีต่อนะครับ ไป
พี่ขอตัวไปนอน
คือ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  ไม่เป็นไรใช้รถธรรมดาเลยครับผมฮะ สู้ๆนะครับตอนนี้เราอย่าแพ้นะครับ ถ้าเราชนะสองตานะครับเราเราได้ไปต่อนะ ถ้าเราแพ้เนี่ยเราเราไม่ได้ไปต่อแล้วนะครับ เป็นขนาดแล้วผมเอารถสวิมิจิโอมาเลยนะครับผม ขอให้ไปหมดแล้วว่า ดูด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 เข้าไปดูดเข้าไปรถถึงจะแรงไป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 โอ้ยไม่มีโล่อย่างนี้มีซวยอย่างนี้มีซวย อย่างนี้มีซวยอย่างนี้มีซวย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อโดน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  อ่าสวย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 น้ำไปเลยน้ำไปเลยน้องวินน้ำน้องวินน้ำไปเลยน้ำไปเลยเอาพี่ใช้นางฟ้าอย่าเพิ่งใช้โล่สิพี่ใช้นางฟ้าแล้วอย่าใช้โล่ อ๋อ อ๋ออ๋อ ยิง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  ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไปอย่าไปยอม ส่งในโซสิส่งในโซอย่าใช้อย่าใช้ต้องส่งต้องส่งต้องส่ง ไม่ได้ไม่ได้นะครับตอนนี้เราจะแพ้ไม่ได้นะครับ โอเคโดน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  เขาโดนเขาโดนไปยุหมุนไปเขาโดนไปยุหมุนไป อ่าอยู่แล้วโอ้ปะทอ งามงามเลยอ่ะ การให้ดังการให้การให้การให้ อ๋อการให้อยู่การให้อยู่สวยกันได้สวยกันได้สวยกันได้สวย ดุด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  ยิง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 เย่ทางไม่ได้ไปต่อ ทางไม่ได้ไปต่อ ทางไม่ได้ไปต่อ อ้าว รอดตายรอดตายรอดตายเฮีย รอดตาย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  ไปเนี่ยเออ รอดแล้ว อืมเนี่ยนะเนี่ยนะ อดเลย อ่าตอนนี้ตอนนี้เราได้อ่าเราได้เท่าไหร่ เราได้สี่คะแนนแล้วเขาได้หกคะแนน อืมสี่ต่อหกนะครับ ถ้าทีมเราได้อีก ห้าคะแนน เอ้ยพอพอเอ้ยตอนนี้สี่ต่อ เราต้องได้อีกคะแนนหนึ่งต้องได้อีก ไว้ ถ้าเราได้สี่คะแนนแล้วเขาได้เจ็ดเราจะแพ้ แต่ถ้าเราได้อ่าห้าคะแนนเขาได้เจ็ดต้องตัดสินกันไปที่สิบคะแนนใครได้คะแนนที่สิบทีมใครได้คะแนนที่สิบไปชนะ เราต้องชนะเราต้องชนะนะครับทุกคน ให้น้ำไปก่อนจะได้โดน โดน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  อ่าเราเก่งเราเก่ง เราข้างขาวหลังข้าวขาว ขั้นขาวขั้นซ้ายขั้นซ้ายขั้นขาว โอ้ยไปผิดทาง โอ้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  ไป ใช้เลยใช้โลไปด้วย โอ้โหรู้สึกว่าตอนนี้เราจะโดนแซงแล้วนะครับผมทุกคน ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้เรานำอยู่นะครับ โอ้ใครใช้ใครใช้ฮะ ใครใช้ใครใช้ฮะ อ๋อ เอาโดนพวกเดียวกันซะแล้ว อย่าเล่นด้วยจังอ่ะ อืมห้องเต็มแล้วอ่ะน้อง เดี๋ยววิ่งให้เดี๋ยววิ่งให้อ่ะ <laughs> ตอนนี้ว่าตอนนี้ทีมตอนตอนนี้กำลังตัดสินอยู่ว่าทีมใครจะแพ้นะครับผมอ่ะ อ่าทีมใครจะแพ้ ถ้าเรานี้ถ้าเราไม่ชนะเราแพ้เลยนะ นะ เราต้องชนะครับผมอ่ะรอบนี้เราต้องชนะนะครับอืมอืมอืมโดนยูโอไปแล้ว ผมเดือดตึ๊ดเตือ อ๋อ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 อย่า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 นะ อ่าทุกคน แพ้แล้วว่า โดนแน่เลยอ่ะ โดนทันโทษแน่เลยอ่ะ เป็นตัวรับชะตากรรมซะ หัวเราะแล้วนะครับอืม เตรียมตัวรับชะตากรรมซะไอ้ทีมที่แพ้ฮะ ชนะแป๊บโอเค จบแล้ว ผมสนผิดอ่ะมาเตรียมตัวรับชะตากรรมซะว่าเขาจะให้เราพูดอะไรเปิดไมค์นะครับผมฮะอย่าลืมเปิดไมค์นะฮะ ให้พูดอะไรดี มาพร้อมละ พร้อมรับชะตากรรม แป๊บ อืมวันนี้วันนี้เป็นเป็นสวรรค์ได้ไม่เป็นไรแล้ว ผมโดนรังแกทุกคน สวัสดีค่ะวันนี้ผมเป็นเกย์ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ผมเป็นเกย์ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ผมเป็นเกย์ค่ะโอเคจบจบพอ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  แม่โอ้ เรียบเลย ตายแล้วเรา